ฟังไว้หน่อยหมู่เฮา ป้อจายตังหลาย สายเปย์ สาวขออะหยังหื้อหมด ใจ๋เถิงพึ่งได้ เดี๋ยวจะเหมือนลุงแน่ จะอู้หื้อฟัง ฮู้จักกับแม่ญิงคนนึ่ง คบกั๋นมาได้เกือบปี๋แล้ว โทรศัพท์อู้กั๋นตลอด ผัวคะผัวขา ป๋าจ๊ะป๋าจ๋า เฮาก็หลงคารม หลงเสียงหวานๆ มันน้อ เฮาก็หลงชอบ ฮักขนาด โอ้ ฮู้จักกั๋นใหม่ๆ นี่ ขอสะปะ แต่ยังว่า ตั้งแต่ฮู้จักกั๋นมานี่นะ มือก็บ่ได้กำ กอดก็บ่ได้กอด หอมก็บ่ได้หอม บ่ได้งม บ่ได้ซ้อมหยังสักอย่าง ครั้งแรกนี่ขอสตางค์ปันห้า หลังจากนั้นแหมสิบวัน ขอแหมสองปัน กำนั้นขอมาเรื่อยๆ สามปันพ่อง สี่ปันพ่อง ห้าปันพ่อง หลังสุดนี่ตี้มันโขดหื้อลุง ก็คือขอสตางค์ไปทำนม บอกว่าจะไปแป๋งนมแก่นใหญ่ๆ หื้อป๋า แป๋งแก่นเต้าบ่าโอนี่ สามหมื่น ลุงก็บอกว่า สามหมื่น นมสองแก่น ก็ตกแก่นละหมื่นห้า ลุงบอกว่าสตางค์มีนี่หมื่นห้า เอาไปแป๋งแก่นเดียวก่อนบ่ แหมแก่นนั่นปี๋หน้าก็ไปแป๋ง มันก็โขดหื้อลุง ลุงโทรหาก็ด่าลุง เฮ้า ยังว่าเนาะ ตั้งแต่มันขอสตางค์ลุงมาตั้งแต่แรกจ๋นเถิงวันสุดท้ายนี่นะ ลุงก็บ่เกยหื้อมันสักบาท เพราะว่าลุงบ่มี แต่ลุงก็บ่ใจ้ว่าจะใจ๋ดำนะ รถลุงนึ่งคันเสี้ยงไปแล้ว วันนี้ลุงเลยมาบ้านอี่น้องนี่ เปื้อว่าลุงจะมาเอารถลุงคืน จะขอหมู่เฮาน่ะไปเป๋นพยานหื้อลุงกำ ลุงมาเอารถคืน ปะ ไปเป๋นพยานตวยกั๋นเนาะ หันก่อ บ่ใจ้ว่าลุงบ่สปอร์ตนะ รถเป๋นคันลุงก็หื้อได้ จะอี้บ่ไหว ลุงจะมาเอาคืนแล้ว เป๋นพยานหื้อลุงกำเน่อ ดู ลุงเอารถหื้อตึงคันน่ะ ผ่อเนี่ย ยางก็บ่ไปเติมลม ยางก็ป้อมดีอะ รถก็ปอเป๋นขี้เมี่ยงหมดแล้ว ขอบคุณหมู่เฮานักๆ นะ ตี้มาเป๋นพยานหื้อลุง ลุงจะเมือแล้วเน่อ บ๊ายบาย จุ๊บๆ